สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อภิมหาคลัสเตอร์คุก ชูวิทย์ชำแหละ 300,000 นักโทษคลัสเตอร์คุก ปกปิดสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่ จากกรณีคลัสเตอร์เรือนจำที่กำลังลุกลามอย่างน่าห่วงใย ล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสพรรครักประเทศไทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กด้วยข้อความระบุว่า อภิมหาคลัสเตอร์คุก ข่าวช็อกโลกเรื่องโควิดแพร่ระบาด และสภาพภายในเรือนจำไทยจากสื่อต่างชาติ ที่แม้แต่คนไทยด้วยกันก็ไม่เคยรับรู้เรื่องราวแบบนี้มาก่อน หากไม่ได้เข้าไปสัมผัสเห็นกับตาตัวเอง โดยการติดคุกซะเองเหมือนผม เพราะที่เห็นภาพจากข่าวทั่วไปที่ได้เข้าไปถ่ายภายในคุก ไม่ว่ารายการไหนเป็นต้องถูกเซ็นเซอร์หลายรอบจากเจ้าหน้าที่คุก จนแน่ใจว่าได้ภาพภายในเรือนจำสะอาด ห้องเป็นระเบียบเรียบร้อย จนผู้ใหญ่ในกรมราชทัณฑ์พอใจ ถึงจะให้นำออกไปเผยแพร่ได้ เรื่องดูไม่ดีอย่างในภาพสื่อเกาหลี โอกาสน้อยที่จะหลุดออกไปให้เห็น อย่างเรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนหนึ่งนั้น จะเป็นแดนโชว์รูม เอาไว้ให้ผู้ใหญ่กรรมาธิการหรือบรรดานักสิทธิมนุษยชนต่างๆได้เห็น เมื่อมีโอกาสเข้าไปตรวจเยี่ยม เอาจริงๆแม้แต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังไม่เคยเห็นสภาพจริงด้วยซ้ำ เพราะเป็นแดนสนธยา เรื่องของข้างในปล่อยให้คนข้างในจัดการกันเอง อันเนื่องมาจากจำนวน 143 เรือนจำทั่วประเทศใน 77 จังหวัด เท่ากับมีคุกมากกว่าจังหวัดที่มีซะอีกสภาพไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกคุก ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของคดีแต่ละจังหวัด ที่ไหนคนมาก นักโทษก็แน่นจนล้นคุก อย่างเรือนจำเชียงใหม่ หรือเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช และเรือนจำทุ่งสง จังหวัดใหญ่มี2ที่ แน่นขนาดผูกเปลนอน เพราะพื้นห้องไม่ว่าง คุกหนาแน่นขนาดเล้าเป็ดเล้าไก่ยังอายปัญหาความหนาแน่นแออัดในคุกไทยยังไม่ได้เก่าตามยุคสมัยที่อ้างว่าเป็นภาพเก่า นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสิงขี้คุกอย่างผม แต่ช็อกโลกสำหรับคนภายนอกที่ไม่เคยมาสัมผัสสภาพคุกแดนสนธยามาก่อน หากใครสักคนหลุดติดเชื้อโควิดเข้าไปในคุก จึงยากที่จะเลี่ยงการแพร่กระจายด้วยสภาพการกินการอยู่ การหลับนอนอย่างในภาพเวลา 15 ชั่วโมงที่นอนในห้องขังแบบนี้ โดยพัดลมเพดาน1ตัว อากาศไม่ถ่ายเท กำแพงสูง ออกมาเงยหน้ามองฟ้าอยู่ได้แค่ 8-9 ชั่วโมงเท่านั้น จึงเกิดปรากฏการณ์อภิมหาคลัสเตอร์คุก ในแทบทุกเรือนจำที่ตรวจเชิงรุก เชิงเงียบ มากน้อยว่ากันไป แม้แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อล่าสุดของนักโทษทะลุ 10,000 คนไปแล้ว แต่หากมองในแง่ดี เรือนจำเป็นสถานที่เดียวที่สามารถควบคุมโควิดไม่ให้แพร่กระจายออกไปภายนอกได้ชะงัด เพราะนักโทษออกไปเดินเล่นที่ไหนไม่ได้ ล้วนอยู่กับที่ทั้งนั้น อยากเจอเมื่อไหร่เป็นได้เจอ ไม่เคยได้ไปไหน ต่างกับแคมป์คนงานหลักสี่หรือแคมป์อื่นที่ยังแอบออกไปข้างนอกได้แม้จะติดป้ายห้ามหรือชุมชนคลองเตยและตามตลาดต่างๆที่ผู้คนมีอิสระจะเดินทางไปที่โน่นที่นี่ที่ไหนก็ได้ตามใจในคุกจึงสามารถตรวจคัดกรองกักกันโรคได้ 100% แต่หาทำมาก่อนไม่แล้วอย่างบรรดาผู้คุมที่ไม่ได้ติดคุกด้วยเดินเข้าออกได้ทุกเมื่อตอนออกเวรขณะนี้จำนวนนักโทษทั่วประเทศ 300,000 กว่าคนยังดีที่มีนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมศักดิ์เทพสุทินที่ให้ใส่กำไล EM พักโทษตามเกณฑ์ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกไม่อย่างนั้นป่านนี้จำนวนตัวเลขนักโทษคงไปถึง 400,000 กว่าคนแล้วคุกไทยเข้าง่ายออกยากไม่รู้กฎหมายอะไรสารพัดมาตราล้วนมีโทษคุกแถมตอนท้ายคุกเลยแน่นมาตลอดไม่เคยขาดเคยลดกระทั่งมาถึงยุคนี้ที่มีนโยบายใส่กำไลแทนติดคุกนี่เองจะไปด่ากรมคุกอย่างเดียวไม่ได้เพราะไม่มีเงินไม่มีงบจะไปพัฒนาสิ่งปลูกสร้างในคุกได้ไม่มีใครอยากไปพัฒนาให้คุกไทยเจริญเหมือนในหนังฝรั่งสู้เอาไปพัฒนาถนนหนทางไม่ดีกว่าหรือนี่มันคุกไว้ขังคนทำผิดกฎหมายบ้านเมืองจะให้มันอยู่สบายเหมือนรีสอร์ทได้ไงผมได้ยินได้ฟังอยู่เป็นประจำสมัยเป็นคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณแผ่นดินในสภาผู้แทนราษฎร ด้วยประการฉะนี้จำนวนนักโทษที่ก้าวกระโดดตามอัตราความก้าวหน้าของสังคม 300,000 กว่าคนและจำนวนเรือนจำทั่วประเทศ 143 แห่งจะมีสภาพอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าไปที่ไหนไปเมื่อไหร่และคนไปเป็นใครหากนัดหมายล่วงหน้าจะได้เจอแต่ภาพสวยงามที่เจ้าภาพจัดให้ดูแต่หากจู่โจมไปเห็นแบบไม่ตั้งตัวก็จะได้เห็นของจริงตรงปกผมเคยเป็นมาหลายบทบาทที่ต้องข้องแวะกับคุกทั้งผู้พิจารณาอนุมัติงบกรมคุกเป็นกรรมาธิการตรวจเยี่ยมคุกเป็นนักโทษเด็ดขาดชายติดคุกเป็นผู้สื่อข่าวได้เข้าไปทำข่าวในคุกจึงเห็นภาพคุกที่หลากหลาย ตอนนี้นักโทษอาการหนักจากโควิดร่วมร้อยขอแค่อย่าให้มีใครตายในคุกไปก็แล้วกันจากประสบการณ์คุกที่เที่ยวเข้าเที่ยวออกเรือนจำพิเศษกรุงเทพอยู่หลายรอบแม้แต่เป็นผู้ช่วยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็เก็บศพมาแล้วกว่าจะพ้นโทษได้เดินออกจากคุกผมเก็บศพนักโทษไปได้ถึง80ศพพอดิบพอดีบางวันทำแฮตทริกเก็บได้ถึง3ศพบ้างตายเพราะมะเร็งเบาหวานติดเชื้อวัณโรคหรือแม้แต่ฆ่าตัวตายเพราะจิตตกในคุกทำลายทั้งร่างกายและจิตใจโรคภัยจึงมักโผล่ออกมาเอาตอนอยู่ข้างในทั้งที่ตอนอยู่ข้างนอกแข็งแรงอย่างกับม้า หากมีคนตายเพราะโควิดในคุกจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกอีกครับโดยเฉพาะประเทศไทยยิ่งชอบดังในเรื่องที่ไม่ควรดังอยู่แล้วด้วยกรมราชทัณฑ์กำลังเจอกับโจทย์ใหญ่กับการแก้ปัญหาวิกฤตนี้เพราะนาทีนี้นอกจากการรับมือสถานการณ์โรคแล้วคำถามจากกระแสสังคมต่อความรับผิดชอบด้านสิทธิมนุษยชนที่ผู้ต้องขังก็มีสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่เป็นตัวเลขที่สุดวิกฤตแต่ถูกปิดเงียบมาตลอดจนกระทั่งเพียง 3-4 วันรายงานตัวเลขผู้ต้องขังที่ติดโควิด -19 คลัสเตอร์เรือนจำที่ถูกซุกเอาไว้ในคุกได้ลุกลามอย่างหนักจนพุ่งพรวดทะลุหลักหมื่น สถานการณ์โควิดคลัสเตอร์เรือนจำกลายเป็นวิกฤตใหญ่ที่น่าเป็นห่วงแม้ก่อนหน้านี้เมื่อ 13 พฤษภาคมนายสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและผู้บริหารกรมราชทัณฑ์เพิ่งจะเรียงหน้าแถลงอย่างมั่นใจว่าคุมสถานการณ์ได้หลังจากกรมราชทัณฑ์ยอมรายงานตัวเลขผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด -19 จาก 2 แห่งแรกทัณฑสถานหญิงกลางและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อรวมเกือบ 3,000 รายซึ่งเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งถัดมาเพียง 3 วันการแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะผู้บริหารกรมราชทัณฑ์กลับยอมรับวิกฤตครั้งนี้และออก 10 มาตรการเพื่อหยุดยั้งวิกฤตคลัสเตอร์เรือนจำครั้งนี้ให้ได้พร้อมทั้งประกาศเปิดข้อมูลในแดนสนธยาที่ถูกปกปิดเอาไว้ ก่อนหน้านี้กลุ่มภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนส่งหนังสือเรียกร้องให้ชี้แจงและเปิดเผยข้อมูลการแพร่ระบาดในเรือนจำจากที่ได้ข้อมูลผู้ต้องขังคดีการเมืองหลายรายที่ติดเชื้อจากภายในเรือนจำรวมทั้งขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสั่งการให้จัดทำข้อมูลผู้ติดเชื้ออย่างเป็นระบบโดยเร่งด่วนและแถลงชี้แจงสถานการณ์การแพร่ระบาดในเรือนจำแนวทางการแก้ไขสถานการณ์และมาตรการการรักษาพยาบาลผู้ต้องขังที่ติดเชื้อนอกจากนี้ยังเรียกร้องให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์แถลงชี้แจงข้อมูลของผู้ต้องขังที่ติดโควิดและสถานการณ์การแพร่ระบาดในเรือนจำทั่วประเทศว่ามีจำนวนเท่าใดและจำนวนผู้ติดเชื้อได้ถูกนำส่งไปยังศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สบค หรือไม่ และจำนวนผู้ติดเชื้อที่สบค.แถลงเป็นประจำทุกวันรวมจำนวนผู้ติดเชื้อในเรือนจำทั่วประเทศอยู่ด้วยหรือไม่เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสาธารณสุขและหน่วยงานของรัฐต่างๆให้ร่วมกันแก้ปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดในเรือนจำซึ่งผู้ต้องขังหรือนักโทษในเรือนจำพึงได้รับสิทธิในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันทว่าข้อเรียกร้องและข้อเสนอต่อฝ่ายการเมืองและผู้บริหารกรมราชทัณฑ์กลับไม่มีสัญญาณตอบรับกระทั่งความจริงไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไป แม้จะปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาและความพยายามในการบริหารจัดการปัญหาความแออัดของผู้ต้องขังในเรือนจำที่อยู่ในสภาพง่ายต่อการแพร่กระจายของเชื้อที่เล็ดลอดเข้าไปได้แต่หากไม่ปิดบังความจริงปัญหาก็อาจไม่ลุกลามหนักขนาดนี้ ที่สำคัญกรมราชทัณฑ์กำลังเจอกับโจทย์ใหญ่กับการแก้ปัญหาวิกฤตนี้เพราะนาทีนี้นอกจากการรับมือสถานการณ์โรคแล้วคำถามจากกระแสสังคมต่อความรับผิดชอบด้านสิทธิมนุษยชนที่ผู้ต้องขังก็มีสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่ผลกระทบจากการประมาทหรือปล่อยปละละเลยกำลังเป็นคำถามย้อนถามมายังผู้บริหารนโยบายและกำลังลามไปถึงผู้นำรัฐบาลที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถึงกับต้องหารือด่วนเพื่อเร่งแก้คลัสเตอร์นี้ หากฟังจากถ้อยคำระหว่างบรรทัดของสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วเสร็จศึกโควิดครั้งนี้เตรียมล้างผู้บริหารคุกยันผู้บริหารกรมแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ